แต่ไม่ได้ขุดหกคน
อืมแล้วใครโดนอำบ้างครับ
เนี่ยน้องชายครับ
กี่คนที่โดนอำสองคน
เนี่ยสอง สอง
อืม
แม่ก็โดนแต่แม่ไม่ได้มา
เอาไหนไหนไหน
วันเดียวกัน
สามเจ็ดหรือเจ็ดสาม
เอาลองขี่ใช่ไหม
เจ็ดนะ
อืม
สามเนาะ
น้ำเอาเลขเจ็ด
ใช่
อ่าเลขเจ็ดใช่ไหม
เลขสาม
เลขสาม
ครับเจ็ดสาม
อ๋อตัวเล็กๆอ่ะนะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแม่แม่แม่เด็ก
ซูมเบิงซูมเบิง
อ่ามึงน่าจ่อง
เห็นเจ็ดกับสาม
ไม่จะออก
เอาสามเจ็ดผมก็
สวัสดีครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมมาที่ ทุ่งนานะครับ ก็มีคนขุดเจอไหนะครับไหโบราณนะครับที่ทุ่งนาแห่งนี้นะครับ อยู่ติดกับ อ่างลำพอกนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นไหโบราณแล้วก็มีกระดูกด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ เข้าไปชมกันด้านในกันเลยนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
โควิดสู้คอหวยไม่ได้
เห็นผู้ชายเอาตังค์มาให้ร้อยสี่สิบแค่นั้นเลยครับ
ต้องคุยไปเลย
ร้อยสี่สิบ
ครับ
ร้อยสี่สิบบาทให้มาทำอะไร
ซื้อเหล้า
ซื้อเหล้า
ครับ
จุดถูกหาดอกบอกเก้าเจ้าที่เจ็ดดอกบอกเก้า ยังเงินบอก
ก็เมื่อวานมาแค่ขอมา ที่จริงอ่ะไหสมบูรณ์นะ
เออ
แต่ว่า
อันไหนอันไหนที่ ที่ขุดเจอแรก
อันใหญ่ครับพี่อันใหญ่
ตัวนี้บ่
ตัวใหญ่
บริวารมันพี่
อันไหนอยู่อยู่ใส่
อันใหญ่ที่มันแตกแล้วไง
นี่นะ
แตกเบิด
บริวารมันมีกี่อัน
ครั้งแรกก็คือตัวตัวนั้นตัวเล็กครับที่จับเมื่อกี้นะ
นี่ตัวเล็กเนาะ
ครับ
นอกนั้นอันใหญ่อันใหญ่ก็กระดูกอยู่ในในไหเลยใช่ไหม
ครับ
กระดูกอยู่ในไหใหญ่ ไอ้ขุดที่ขุดปูไปนี่ปูอยู่ในในไหเลย
ไม่ไม่อยู่อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
ครับข้างล่างไหเล็กนั่นแหละ ก็ยกขึ้นมาก็สมบูรณ์นะเมื่อวานก็ยังอยู่ตั้งได้ได้ แต่วันนี้มันก็แยก แยกชิ้นส่วน
มันมันของมันอยู่นานเนาะมันอะไรมันก็ผุหมดเลย
เฮ้ยแค่ลึกขนาดนี้รถวิ่งไปวิ่งมามันก็ทับ
สะเทือนแล้วสะเทือน
มันก็ร้าวยุบด้วยมันร้าวยุบอย่างนี้ด้วยตกปากกัน
โดนมาดาใจอะไรถึงมาขุดถึงไกลขนาดนี้
อืม
จากกินไปใส่เสียไปกระโดดแล้ว
ตอนแรกคิดว่าเป็นอะไรไม่รู้คิดว่า
พูดไปก็ผมจะบอกมัน
นั่น
เส้นสิบเส้นเนี่ย
อ๋อ
นี่คือตูดหายเลยนี่อยู่ประมาณนี้
อ๋อครับ
ตัวเล็กอยู่ตรงนั้นนะตัวกลางนั้นตัวกลางตรงนี้
ครับ
มีสาม
อืม
บริวารมีสามอัน
ครับ
สาม
สี่
ไหสามอัน
ไหไหไหใหญ่อยู่ประมาณไหนไหใหญ่
สี่สี่มุมเมืองบ่
ไหใหญ่ตรงนี้อ่าสี่มีไหใหญ่ตรงนี้
ครับ
มีตัวตัวปานกลางนี่ตัวปานกลางนี่ตัวเล็ก
โอ้มีสามไหเลย
สี่ไห
สี่ไหตัวใหญ่
มีสี่ไห
ครับไหก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ก็มีลึกประมาณเนี้ย
ครับ
ตัวใหญ่อยู่ประมาณนี้แหละ
อืม
แล้วทำไมมันถึงแตก
มันมีแต่ดินรถเหยียบรถเหยียบมันก็แตกไปแล้วมัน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 ร้าวไปเป็นอะไรหมดแล้ว
ข้างในมันเป็นดินเนาะ
ครับ
ตอนแรกก็เห็นอันเล็กแต่พี่เขาก็เรียกผมมาว่านึกว่าไอ้กะลามะพร้าว
อืม
ไปเจอ
ผมสงสัยไหนี่นี่ทำไมมันอยู่ตรง
อืม
เลยเอามือล้วง
ไหนครับ
อยู่
เข้าไป
ตอนนั้นจะเป็นฝามัน
ฝั่งโน้นครับ อ๋อ นี่ตรงนี้ผมจะบอกให้ดู
บานนี่ปากบาน
ครับ
ครับผมจะ
จะทำให้ดู
ทำให้ดูเนาะ
ครับทำให้ดูหน่อยครับ
อืม
ก็คือว่า
อันนี้เป็นฐานมันไง
อืม
ครับตัวนี้อยู่ตรงนี้ นี่นะ
ครับ
ครับ
นี่ตรงนี้ ภาพนี้ครับ
อ๋อหายมานอนเนาะ
อ๋อ
หายไม่ได้ตั้ง
ตรงนี้ตรงนี้ปากมันอยู่นี้ตรงนี้ตัวเล็ก
นอน
วางเรียงกันเลยใช่ไหมครับ
ครับเรียงกันกองทีเดียวเลยครับ
มีบริวารไหด้วย
บริวาร
แล้วก็ข้างในไหจะมีกระดูก
ก็ไหใหญ่มีกระดูกครับ
ไหใหญ่มีกระดูกก็นั่น
ครับ
ไหเล็กไม่มีเลยเนาะ
อ๋อ
ไหเล็กไม่มีครับ
ครับ
อาจจะเป็นพวกเศษอาหารอะไรแล้วก็วางไว้ให้เนาะ
อืม
พวกอาหารพวก
นี่แหละนี่นี่ปากไหใหญ่
ปากไหใหญ่
ครับ เนี่ยจะเป็นอยู่ลักษณะเนี้ย
หืม อืม เดี๋ยวผมขอซูมไหใหญ่นะมันมันเหมือนคนเขียนเลขไว้น่ะ เอานะจริงๆนี่เรื่องจริงนะนี่ นั่น
เดี๋ยวมาเอาขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เห็นไหม นั่นเนาะ
ขอสัมภาษณ์หน่อย
นั่นดูอ่ะ
แตกๆเงี้ยเนี่ย
นี่
หนูเห็นเลขเจ็ดกับเลขสาม
เห็นอะไร
อ่ะเรียกเห็นหมดเลย
สามเลขสามชัดมากเลยค่ะ
เลขสามชัดมากเลย
นี่ตรงนี้จะเป็นเลขสามชัด
ภายหน้างานนี่
ครับ
มากเลย
สามนั่นดูอ่ะครับ
อู้แม่เลขสามโคตรชัดอ่ะเห็นไหมตรงมุมซ้ายๆเลขสามอ่ะข้างล่างเลขสามกับเลขข้างล่างข้างล่างเลขอะไรไม่แน่ใจ
นะ อืม อืม เนาะ
แต่ว่าเลขสามชัดมากเลยสามเป็นสามก็สามเจ็ด
ชัด ฮะ
สามเจ็ด
ตัวไหนจะเห็นตัวไหน เห็นตัวไหนบอกคอยแน่บนหนึ่ง สามเจ็ด สามเจ็ดครับ
มันมีปูสองตัวอยู่ในรูเป็นปูตัวเมีย
สามเจ็ด อะไร
นี่ขุดเจอ
แต่ข้างล่างไม่ชัดข้างล่างเป็นแบบพวก
แล้วก็ให้เงินร้อยสี่สิบบาท
เจ็ดกับสาม
เนาะชัดจริงๆ
ค่ะเลขสามชัด
ตรงไหน
อืม
เจ็ดสาม
อ๋อลองชี้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าข้างล่างไม่
เจ็ดเนาะ
อืม
แน่ใจ
เออเอาเว้าน้ำ
สามเนาะครับ
อืม
เอาอ่ะตรงไหนเจ็ด
นี่เลขสาม
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดใช่
อ่าเลขเจ็ดใช่ไหม
เลขสาม
เลขสาม
ครับ
อืม
เจ็ดสาม
อ๋อตัวเล็กๆอ่ะนะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ตรงไหน
ซูมเบิงซูมเบิง
อ่ามึงแน่จ่อง
เห็นเจ็ดกับสามนะครับ
เอามาสามเจ็ด
อืม
ตรงไหนเห็นบ่
นี่แหละ ตัวนั้นแหละ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ครับเลขเจ็ด
เอ๊ะ อ่าตรงไหนตรงไหนวะโอเคเดี๋ยว
ครับผม อันนี้เลขสาม
อืม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เห็นคือกันกับเจ้าติ
อืม อืม
ชัด
อืม
ชัดครับภาษาเขมรเขาว่าอย่างชัดเจน
ชัด ชัดเที่ยนชัดเหมือนกัน
ฮะ สมัดแชง
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย
ว่าไงครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยที่มาเจอ
ได้การที่มา
อ๋อก็
อะถ้าที่มาที่มาขุดเจอ
ขุด ตอนเวลาเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณเที่ยงครับ
อืม
ผมก็มาลงมามาขุดกับมาขุดตะปูรูแรก
ครับ
ก็เจอไหเลยครับ
ครับ
คือเราเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาหาอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
ก็มาขุดก็มาตามฝันที่ว่าเขาให้ผมร้อยสี่สิบบาท
เขาฝันว่ายังไงครับ ก่อนที่จะเจอ
ฝันเมื่อคืนก็ให้เงินร้อยสี่สิบบาทครับ
ให้เงิน ร้อยสี่สิบ บาท
ครับเอาไปซื้อเหล้าแบ่งกันกินหกคน
อืม อืม ครับ
ก็พอดีผมก็มามานี่ก็หกคน
อืม
ก็บังเอิญผมก็ลงมาผมขุดไปก็เจอเลย
อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่ามาขุดหานะ
อืม
ก็คือเรามาขุดว่าขุดปูแล้วก็มาเจอ
อืม มาเจอเลย
ครับ
คือมาขุดปกติ
เสียมแรกก็เจอเลยครับ
อืม
คือมาขุดปกติใช่ไหม
ไม่ลึกครับ ครับไม่ลึกประมาณขนาดนี้ก็ถึงแล้ว
อืม
อืม ตอนเจอเนี่ยทำยังไงต่อครับ?
ก็ขุดดูไปเรื่อยครับ
อือฮึ
แล้วก็พอดีเจอผู้ใหญ่มาก็เลยก็บอกผู้ใหญ่มาดูให้มาดูหน่อย
ครับ
เพื่อผมอุ่นใจ
ครับ
อย่างน้อยต้องมีผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
ไม่งั้นผมก็ไม่กล้าขุด
อืม
ผู้ใหญ่แกก็ช่วยขุดด้วย
ครับ
ก็ก็อุ่นใจไป
อา เจอตอนแรก ครั้งแรกเนี่ย เจอจำนวนเท่าไรครับ?
อันเดียวครับ
ไห อันเดียว
ครับพอเราเซาะไปเรื่อยเรื่อยๆกับน้องเซาะไปเรื่อยอ้อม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 บริเวณนี้ไปปั๊บก็ทีนี้ก็เอากลางออกเอาดินตรงกลางออกก็ไปเจอนับเป็นสี่
อืม อืม
เพราะมันอยู่ไม่ลึกครับ
อือฮึ
แล้วในมหามีอะไรบ้าง
ก็ไหเล็กไม่มีอะไรมีแต่เศษดินครับ
อืม
ถ้าไหใหญ่ก็พอมันแตกออกมาก็เห็นกระดูกเห็นฟันเห็นอะไรมันก็ช่วยกันเก็บขึ้นมาไว้ข้างบนมาวางเอาไว้
อืม
ตอนเห็นแต่ที่แรกเนี่ยตกใจไหม
ก็ธรรมดาครับ
อืม
<laughs> ธรรมดาธรรมดา
เท้า เท้าความ เท้าความฝันที่ ที่ก่อนจะมาขุดเจอ ใคร ใครเป็นคนเอาเงินให้?
ก็คนก็ไม่รู้จักคนนี้หรอกก็ไม่รู้จักคนนะเอามาให้
อืม เขารูปร่างหน้าตายังไง เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ?
ก็คนดำ คนดำผอม
ครับ ผอม
สูงครับคนดำผอมสูงเลย
อายุประมาณมันเท่าไหร่
ก็อายุประมาณสักสี่สิบอะครับ
อืม แต่งตัวยังไงครับ?
แต่งตัวธรรมดาเรานี่แหละครับใส่เสื้อแขนสั้นดอกดอกลาย
อืม
แล้วก็ผมก็ไม่รู้นะผมก็บอกว่าสงสัยเขาแหละว่างี้
อืม
แต่ผมขุดไปผมคิดไปก็สงสัยเขาแหละแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะบอกให้มาขุดอย่างนี้
อืม คุณตาเชื่อว่า คนที่ อ เลอะ ไหโบราณที่เจอเนี่ยที่มีพบกระดูกอ่ะคนที่เข้าไปฝันใช่ไหมครับ
ครับ
อืมชื่อว่าอย่างนั้น
ผมก็ ผมไม่ได้คิดนะผมไม่ได้คิดนะ
แต่หน้า
ผมก็คงมันเฉยๆมันไม่ได้น่ากลัวอะไรมันไม่ได้คิดว่าเขาไปบอกด้วย ผมก็เอาแค่ความความฝันที่ผมบอกว่าเอาเงินไปให้แค่นั้นแหละผมก็มากดกระปู
อืม ครับ
ก็เอาตรงนั้นแหละผมมาประกอบว่าผมฝันเขาให้เงินร้อยสี่สิบ
อ๋อ ร้อยสี่สิบบาท
ครับ
แล้วมาขุดเจอพอดีเลย
มาขุดเจอครับ
เป็นลางบอกเหตุนะครับ
ไม่มีรางอะไรเลยนะ
หมายถึงว่าฝันความฝันเนี่ย
ครับไม่มีอะไรเลย ครับ
หลังจากที่ขุดเจอแล้ว
ก็เจอแล้วก็ไปฝันเมื่อคืนก็ว่า มีน้องชาย
เอาฝันอีก
ครับฝันว่าน้องชายนั่นน่ะทั้งชีด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
ว่านุ่งว่าใส่เสื้อไทย
อืม
ไปเคารพศพ
อือฮึ
ไปเคารพศพ ผมก็ คนสุดท้ายเข้าไปนั่นแหละ แค่นั้น
แต่เห็นว่าไปอำไปอะไร
อืม
ไม่ไปอำก็น้องชายเราก็โดนอำนะสองคนนั้นก็โดน
น้องน้องชายน้องอามเขาเขา
อืม
มาขุดด้วยกันใช่ไหมครับ
มาครับก็ขุดด้วยกันนั่นแหละ
อ๋อ
หกคนเลย
มาหกคนก็ไม่ขุดทั้งหกละ
หกคนเลย
มา
เป็น
แม่ก็มา
แม่ก็มา
แสดงว่า
แฟนก็มาอะไรมาก็เราขุดแค่
เขาเขาให้เงินไปร้อยสี่สิบ
ครับ
ร้อยสี่สิบครับไปกินเหล้าหกคน
ครับ
ผมมาหกคน
แล้วก็มาหกคน
สามคนสามคนเนี่ยโดนอำเลย
ครับพอก่อนก่อนคืนคืนคืนที่จะมาขุดครับ
ก่อนที่จะมาขุดโดนอำ
ครับ ครับผม
โดนอะไรอำ
คนผีครับ ผีอำครับแต่
เรารู้ได้ไงว่าเป็นผีครับ
ก็
แต่ไม่ได้ขุดหกคน
อืม อืมแล้วใครโดนอำบ้างครับ
เนี่ยน้องชายครับ
กี่คนที่โดนอำ
เนี่ยสอง
สองคน
สอง
อืม
แม่ก็โดนแต่แม่ไม่ได้มาแม่ก็โดน
เอาไหนไหนไหนคน
อ๋อ
วันเดียวกัน
สามคนเนี่ยโดนอำเลย
ไหนไหน
ครับพอก่อนก่อนคืนคืนคืนที่จะมาขุดครับ
ก่อนที่จะมาขุดโดนอำ
ครับ ครับผม
โดนอะไรอำ
คนผีครับ ผีอำครับแต่
เรารู้ได้ไงว่าเป็นผี
ผมธรรมดาผมไม่เคยเป็นแบบนี้ครับผม
อ๋อ
แต่รู้สึกว่าผมพอผมตื่นเช้ามาผมก็พูดแบบ บอก
ขยับขยับเข้าไปหน่อยไหม
บอกพี่น้องบอกแม่ แล้วก็น้องชายเขาเห็นผมพูดเขาก็พูดขึ้นมาว่าเขาก็โดนเหมือนกันครับ
ครับ อืม
ครับผม
คุณน้าเชื่อว่าจะบอกอะไรเราครับ เรื่องดวงวิญญาณเรื่องที่มาเจออย่างนี้
ครับตอนแรกผมไปขุดอยู่ฝั่งนู้นครับ
ครับ
พอตอนประมาณเที่ยงผมว่าจะกลับบ้านเลยพากันลองมาขุดตรงนี้ดูครับ
ครับ
ผมก็เดินไปฝั่งนู้นพี่ชายเขาก็เดินลงมานี่เลยขุดหลุมแรก
อืม
ยังไม่นี่หรอกเพราะว่าขุดลงไปแล้วก็เจอเหมือนกะลามะพร้าว
อ่า
ผมเขาเรียกผมมาผมก็เดินมาก็ว่ามาดูอะไร ผมมาดูเขาก็ล้วงเข้าไป
อ่า
ครับผมก็ล้วงเข้าไปว่ามันเหมือนกะลามะพร้าวว่างั้น
อืม
ขุดไปก็เขาก็ล้วงไปก็เห็นกระปูอยู่ข้างล่าง
อืม
ครับ
แล้วตอนตอนผีอำเป็นลักษณะแบบไหนครับ
ก็เหมือนมันเหมือนผีไปกดเอาไว้ครับผม
กดไม่ให้มันแน่นหน้าอกหรือว่ายังไง
ครับผมแน่นหน้าอกครับ
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ครับผม ครับผม
พี่
นี่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ตัวเหมือนกัน
ลักษณะเหมือนกันเลย วันเดียวกัน
วันเดียวกันครับคืนเดียวกัน
คืนเดียวกันด้วย ตอนตอนเช้า แต่ว่าพี่คนพี่ตัวเนี้ย อืม
แต่มีอาชีพ
อืม
สัปเหร่อด้วยเปล่า
เป็นเป็นสัปเหร่อด้วยใช่ไหมอ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาแฟนขึ้นมาขึ้นมาสัมภาษณ์หน่อยว่าฝันได้มีดได้อะไรนะ
แฟนใช่ไหมครับ
ครับ
แฟนแฟนเสื้อ
คนไหน
เสื้อสีฟ้า
ไปแล้วมั้ง
มามาขึ้นมานี่หน่อย
ฝันว่าอะไรครับ
ฝันเมื่อคืน
ฝันเห็นยายคนไหนครับ
ยายนี่แหละ
เป็นผู้หญิงเหรออ๋อตอนนี้เป็นผู้ชาย ฝันเห็นเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ก็บอกมีมีด ก็มีมีด
เขามี
สองเล่ม
แค่นี้แหละ
อืม
อืม
อะไรนะ
แล้วแล้วทีนี้ ก็ว่ามียังเหลือมีดอยู่
ยังเอาขึ้นแล้วก็ดีเพราะว่าหลานเขาสองคนที่พ่อไอ้นี่มันขุดตะปูได้หลานเขาน่ะสองคนเอาขึ้น
อ๋อ ครับ
นี่สองตัว
ตัวเมียบอก ตัวเมีย
อันนี้ ดูดูไปกันยายเขาบอกว่าอย่าเอาขึ้นเด้อไอ้มีดแค่นี้เนี่ยสองเล่ม
มีมีดด้วยใช่ไหมครับ
จ้าเขามาเอาขึ้น
อ๋อ
เอาขึ้นก็ดีแล้วเขาบอกว่านี่ยายจะได้ดู ลูกน้อง เออลูก
ลูกหลาน
นี่เลย
ครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นทำใจสบายสบายพูดไปเลย
ต้องเอาขึ้นนะมีดแหลมๆสอง เอาไว้ให้หลานเขา หลานเขาสอง
สองคน
จ้า
หลานที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
จ้า
ผู้หญิงผู้ชาย
แสดงว่ายังมีอีกที่เราความฝันเนี่ยที่เราความรู้สึกได้
ก็พ่อไอ้นี่เขาบอกว่าไอ้ไฟอะไร
อืม
ยายว่าอย่างนี้นะมีดน่ะ
ครับ
ถ้าขุดไปมันไม่เจอ
แกเอาไปซ่อนไว้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เขาหมดเวลาแล้วไง
มีดมีอยู่สองเล่มเขาไม่ให้เอาขึ้นมา
เขาบอกไม่เอา
เอาไว้ให้หลานเขา
เขาไว้ให้หลานเขาว่าอย่างนี้
แก ลุงแก
ห้าสิบสอง
แกก็ โอ้นาน
แค่นั้นเลย
อืม
จะได้เงินไปทำบุญบางคุณให้ยายตานี่นี่ใครทำบุญนี่ใครมาตรงนี้
อืม ต้องบอกชื่อด้วย
มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยเนาะมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยแล้วแต่ดวงใครจะมองเห็นก็มองเอาเอง ห้าบาทสิบบาทก็ได้
ตัวเอง บ้านตาผมอันนั้นและบ้านยาง ตอนอายุ วัยรุ่นตอน มีครอบครัวเนี่ยจะมาดูรูปตัวเองเด้อ เก็บเอาไว้
อืม
โอ้
ปักเลยปักเลยตรงดิน
มาถึงไหทำไงอ่ะ
คุณครูสอนที่ไหน นักเรียนเรียนที่ไหน อ๋อโรงเรียนศรีตะวัน
ก็เอามาจากนู้นมั่งก็มาจับพ่อแม่ก็มาจับบนนั้นตึกบ่ ตึกด้วย ตึกนู่นไม่นักเรียนนักเรียนมาจับตามตามพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
เห็นตัวใดนี่
เห็นตัวใดน่ะบอก
มีตัวใดนี่มาบอกนี่ ฮะ มันเป็นเลขห้าชัดนะนี่
เดี๋ยว
ฮะเอามองดูสิ
ยัง
เห็นเลขไหน เลขไหนยาย
ชอบเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
นะ จับก็ถืออันนี้ถือถือ
ถือ
ถือถือ
สาธุสาธุอ๋อ ไหน
จะเยแมนกู คือเบิกนี่เบิกจะมาหอยยปรับคนปรับเจ้ามือมา
อย่าเผาอันด้วยเจ้ามือเด้อ
นี่
เจ็ด สาม
เออ นายเจ็ดสามนะจ๊ะนายเจ็ดสามอยู่ตรงไหนยายไม่เห็นนะเอา เอาเอาเอาคุณเห็นเจ็ดสาม อ่า
อันนี้เจ็ด
เไม่นี่เราลื่น
ประเด็นประเด็นประเด็น
เจ็ดห้าเนาะ
หืม
แต่ว่าได้เจ็ด
เจตนาก็ดีบ่เจตนาก็ดีเมื่อนี้ลูกหลานเนาะลูกหลานมาขอขมาลาโทษนะครับแต่ว่าอยากให้โชคกลับไปบ่เห็นตัวเลขก็ให้ไปเข้าฝันเห็นบ่อันที่กรวดน้ำเนี่ยให้ทั้งสัมภเวสีดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในพื้นพื้นธรณีแห่งนี้และก็ให้เทวดาทั้งหลายที่อยู่กันทั้งแปดทิศเนี่ยบุรพาอาคเนย์ทักษิณหรดีปัจจิมพายัพอุดรอีสานที่ทั้งแปดที่เทวดาเพิ่นปกปักรักษาอยู่อ่ะมื้อนี้ บอกบ่ได้อ๋อใจเด้อเอา มาจับนะผม
จับต่อต่อกัน
จับเอาจับ จับต่อต่อกันเด้อ เดี๋ยว หายใจก่อน
เนี่ยบ่เห็นตัวเลขก็ให้เพิ่นไปเข้าฝันบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ มีนาบุญญากเมนะอุปชายาคุณุตระอาจาริโยปการาจมาตาปิยาจายาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิปาราชาคุณวันทานาราปิจาพระมมราชาอินทาจตุโรกาปาราจาเทวตายาโมมิตามนุสตามจตาเวริกาปิจาสเปสตาสุขิโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขัง จาขิปิตังเตนตุขิปังปาเปตาโอมาตาอิมินาปุญญกเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขิปาหัง สุราเปเจวตันหุปาตานังเยตานังเยสันตาเนหินาตมายาวานิพานาโตปะมังนาสตุสัพพทาเยวาชาจาตุภเว ภาเวชุอุจิตังปฏิปัญญาสันเลโกวิริยาหินามาราระพันตุโนกาสังกาตุนจาริลิเวสุเนพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุโตจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา
สาธุ
โอ้มันนี่ให้ขอบจักรวาลเด้อ
มารับเออ
เอาอธิษฐานเอาเด้อบัดนี้
ก็ให้สุขภาพดี
เพิ่น กรวดน้ำอิมิน่าไงให้แล้ว นะครับ ก็ อุ้ยโชคดีอยู่เนาะ โชคดีอยู่
มื้อแลงก็ไปเข้าฝันเด้อสิได้ไปถาม
มือแรกก็ไปเข้าฝันเอาเด้อบัดนี้ ได้หยังก็บอกน้ำแน่
บอกแน่สิได้ไปถาม
อย่าเอออย่าไปเอาผู้เดียวได
อืม
เออ
อย่าอย่ารวยผู้เดียวได้แบ่งหมู่แบ่งพวกแน่
อย่ารวยผู้เดียว บอกบอกคนอื่นแบ่งปันคนอื่นถ้ามีโชค
อืม
เบอร์โทรมีโทรถามได้ตลอดเวลา
มีลาภ อืม เออเนี่ยเพิ่นได้เปิดแล้วละ
อืม
แล้วก็อุทิศให้เพิ่นแล้ว ให้ไป ไปสวรรค์เนาะให้ไปสวรรค์ให้ไป สู่สุคติ อืม
วันเป็นเทวดา
แม่นครับเนาะ
สาธุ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 
ไปอยู่สวรรค์แล้ว
ครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับก็ได้มาแล้วนะครับนี่นะครับตัวเลขที่อ่า เป็นเลขอาจารย์โกยนะครับที่ลงให้แล้วก็เป็นเลข เลขอาจารย์โกยนะครับที่ลงได้ก็คือ หก เจ็ดหกแล้วก็ห้านะครับ ส่วนเลขอีกเลขหนึ่งนะครับบอกว่าลอตเตอรี่ปลิวมาหานะครับลอตเตอรี่ปลิวมาหาก็คือ เจ็ด สามเก้านะครับเจ็ดสามเก้า แล้วก็เลขฝันนะครับคุณผู้ชมเลขฝันนะครับเลขฝันอีกเลขหนึ่งนะครับก็คือหนึ่ง สี่ศูนย์นะครับหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็เลขเห็นกันเมื่อสักครู่นี้เนาะ ที่อยู่ใน ข้างไหนะครับก็คือเจ็ดสามนะครับบอกว่าชัดมากชัดมากเจ็ดสามนะครับคุณผู้ชมนะครับลองแคปตัวนี้ไปแล้วก็ไปพิจารณาดูสำหรับเลขไหโบราณ บ้านศรีตะวันนะครับอยู่รุ่มน้ำอ่างลำพอกนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับใครเข้ามาชมนี้แล้วก็พิมพ์สาธุสาธุช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ